ครับก็บุญบารมีขององค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะครับถ้าใครมีไว้ครับ มีไว้ขึ้นคอได้เลยครับขึ้นคอได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น เนื้อว่านหรือว่าเนื้อนวะหรือว่าเนื้อ โลโลหะ ครับ หรือว่าเนื้อทองฝาบาทครับขึ้นขึ้นคอได้เลย แต่ว่าที่เด่นๆคือสายใต้ สายหลวงปู่ทวด สายของ เขาอ้อพัทลุง อาจารย์ทองเท่าแล้วก็หรือว่าหลวงปู่ทวดมูล หลวงปู่ทวดมารครับสายหลวงปู่ทวด วัดปัตตานีครับ ครับ ก็จะเด่นไปทางเนื้อว่านกับดินขากหญ้ายักษ์ครับ นี่ครับของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ องค์นี้ครับมันดูดูที่ฐานฐานฐานดอกฐานดอกบัวของวัด ทรายขาวอาจารย์นงครับนี่ก็ฐานดอกบัวครับนี่คือฐานดอกบัวครับ ฐานดอกบัวแล้วก็ รูปหล่อลอยองค์ สี่นิ้วครับสี่นิ้วนะ หล่อลอยองค์สี่นิ้วใหญ่ครับ รุ่นนั้นจะมีสี่นิ้วและห้านิ้วครับผมก็เลยเอาสี่นิ้วเพราะว่า ตอนนั้น ห้านิ้วนี่จะจะแพงครับ อยู่หลักพันนะแต่ว่าสี่นิ้วก็อยู่ราว หลักเจ็ดร้อยแปดร้อยแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้อยู่หลักหมื่นแล้วครับหลักหมื่นครับ หลักหมื่นก็เพราะว่าเพราะว่า ผ่านมา ผ่านมายี่สิบหกปีแล้วครับเนาะผ่านมายี่สิบหกปีเพราะว่าอาจารย์นองก็หลังจาก ปลุกเสกรุ่นนี้รุ่นสุดท้ายเรียบร้อยแล้วท่านก็ อาการไม่ค่อยดีท่านก็เจ็บไข้ได้ป่วย ท่านก็ มรณภาพหลังจาก ปีสี่สิบปลุกเสกรุ่นนี้นี้ไปไม่นานครับ ท่านก็มรณภาพละสังขารไปครับ ท่านก็ทิ้งไว้นี้ปีสี่สิบเป็นรุ่นปีสุดท้ายนะครับเนาะ เป็นปีสุดท้ายแต่ถ้าถ้าเซียนพระท่านไหนบอกว่าไม่ใช่ปีสุดท้ายผมผมเถียงครับผมเถียงครับหลังจากนั้นก็ถ้าทางวัด สร้างคือรุ่นปีสี่สิบรุ่นนี้รุ่นสุดท้ายจริงๆนอกเหนือจากนั้นเป็นของลูกศิษย์สร้างครับเอาไปให้หลวงปู่อาจารย์นองปลุกเสกครับ แต่จริงๆแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายจริงๆครับ เพราะสายหลวงปู่ทวดผมศึกษามาค่อนข้างจะเยอะครับ ค่อนข้างจะเยอะครับเพราะว่า จะแคล้วคลาดนี่คือเป็นที่ว่า พวกเรา หาหา เยอะครับช่วงช่วงนั้นครับณปัจจุบันนี้เหมือนกันครับเดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาด อันดับหนึ่งของ เมืองไทยก็คือหลวงปู่ทวดครับ เนื้อว่านเนื้ออะไรก็แล้วแต่ขอให้ขึ้นคอ ได้ สบายใจครับ นี่คือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้คือองค์นี้ครับ แล้วก็ที่เห็นคือนี่เนี่ยครับ ผมจะให้ดูนี่คือ เนื้อว่านครับเนื้อว่าน เนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ นะครับเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดให้ดูครับนะครับ ให้ดู นะครับ ประวัติของอาจารย์นองผมมีเยอะครับผมมีเยอะเดี๋ยว ก็จะทยอยทยอยออกมาให้เยอะๆนี่ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งที่ผมเอามาให้ดูก็ไม่ใช่ว่าผมจะมีแค่ สามองค์นี้ผมมีเยอะครับผมมีเยอะครับไม่ว่าจะ เนื้อว่านผมจะเอา เนื้อว่านล้วนๆครับผมจะมีเนื้อว่านล้วนๆของอาจารย์นองครับผมมีเยอะครับผมมีเยอะ เดี๋ยวจะออกมาทำคลิปออกมาเยอะๆเพราะว่าหนึ่งเพราะว่าให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ได้ได้ ได้รับรู้ว่า หลวงปู่ทวด มูลหลวงปู่ทวดมาร เป็นมายังไงยังไงวัดทรายขาวเป็นมายังไงกับอาจารย์ทิมกับอาจารย์นองและอาจารย์นองอยู่ๆท่านก็มาปลุกเสกพระ ขึ้นมาได้ยังไงครับเมื่อก่อนท่านก็เป็นสหายทางธรรม สร้างเนื้อว่านสองสี่กาจุดกับ อาจารย์ทิมนั่นแหละครับเนาะ แต่ตอนหลังก็มา ครับ อาจารย์นองก็มาสร้างเองครับ ส่วนมากก็จะ เด่นไปทางว่านครับ สายเขาอ้อ สายใต้นี้จะเด่นไปทางว่านหลวงปู่ทวดนะครับ ประมาณนี้ครับผม